การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมี1หลัก การใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมี1หลัก 2,400 หารด้วย 6 ได้เท่าไร ใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดนะครับ 24 หารด้วย 6 เท่ากับ 4 24 10 หารด้วย 6 เท่ากับ 40 24 ร้อย หารด้วย 6 เท่ากับ 400 24 พัน หารด้วย 6 เท่ากับ 4,000 ข้อสังเกตนะครับ นำ 24 หารด้วย 6 เท่ากับ 4 แล้วเติม 0 เท่ากับจำนวน 0 ของตัวตั้ง แบบรูปช่วยในการหาผลหารได้ง่ายขึ้น ดังนั้น 2,400 หารด้วย 6 เท่ากับ 400 นั่นเอง การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมี1หลัก
แม่ค้ามีดอกกุหลาบ 215 ดอก นำมาจัดเป็น 5 ช่อ ช่อละเท่าๆกัน แต่ละช่อมีดอกกุหลาบกี่ดอก ประโยคสัญลักษณ์ 215 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไร แบ่ง 215 เป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน 1. หลักร้อย 200 แบ่ง 5 ส่วนเท่าๆกัน ไม่เพียงพอที่จะแบ่งต้องกระจายไปอยู่ในหลักสิบ 2. หลักสิบกระจาย 200 เป็น 20 10 รวมกับ 1 10 เป็น 21 10 21 10 แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน แบ่งได้ส่วนละ 40 เหลือ 1 10 3. หลักหน่วย กระจาย 1 10 เป็น 10 หน่วย รวมกับ 5 หน่วย เป็น 15 หน่วย 15 หน่วย แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน ได้ส่วนละ 3 หน่วย นักเรียนครับ 215 แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน ได้ส่วนละ 43 ดังนั้น 215 หาร 5 ได้ 43 นะครับ แสดงว่าแต่ละช่อมีดอกกุหลาบ 43 ดอกนะครับ แสดงเป็นวิธีหารยาว 215 หารด้วย 5 1 หลักร้อย 5 หาร 200 ต้องกระจาย 200 ไปอยู่ในหลักสิบ 2 หลักสิบ 200 กับ 1 10 เป็น 21 10 5 หาร 21 10 ได้ 40 ผลหารหลักแรกเหลือ 1 10 3 หลักหน่วย 1 10 กับ 5 หน่วยเป็น 15 หน่วย 5 หาร 15 หน่วยได้ 3 หน่วย ดังนั้น 215 หาร 5 ได้ 43 นะครับ แสดงเป็นวิธีหารสั้น 215 หาร 5 ได้ 43 แต่ละช่อมีดอกกุหลาบ 43 ดอก การหารสั้นใช้วิธีคิดเช่นเดียวกับการหารยาว แต่ไม่ต้องแสดงขั้นตอนการหาร แต่ใส่ผลหารเท่านั้นนะครับ ตรวจคำตอบ นำความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาใช้ในการตรวจคำตอบ การหารได้ หารยาว 43 เป็นผลหาร 215 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหาร หารสั้น 215 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหาร 43 เป็นผลหารนะครับ ตรวจคำตอบได้โดยนำผลหารคือ 43 คูณ ตัวหารคือ 5 เท่ากับ 215 คือตัวตั้ง การตรวจคำตอบการหารให้นำผลหารคูณกับตัวหารจะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งนะครับ การหารทำจากซ้ายไปขวา ซึ่งต่างจากการบวก การลบ และการคูณ ซึ่งทำจากขวาไปซ้ายนะครับ
6,178 หารด้วย 3 ได้เท่าไร วิธีหารยาวนะครับ 6,178 หารด้วย 3 3 หาร 6,000 ได้ 2,000 ใส่ผลหารหลักแรกคือ 2 ในหลักพัน 3 หาร 100 ได้ 0 ร้อย ใส่ผลหาร 0 ในหลักร้อย 100 กับ 70 เป็น 17 สิบ 3 หาร 17 สิบได้ 50 ใส่ผลหาร 5 ในหลักสิบ เหลือ 2 สิบ 2 สิบกับ 8 หน่วยเป็น 28 หน่วย 3 หาร 28 หน่วยได้ 9 หน่วย ใส่ผลหาร 9 ในหลักหน่วย เหลือ 1 หน่วย เมื่อผลลบขั้นสุดท้ายน้อยกว่าตัวหาร ผลลบนั้นเรียกว่าเศษนะครับ 6,178 หารด้วย 3 ได้ 2,059 เศษ 1 มาดูวิธีหารสั้นกันนะครับ 6,178 หารด้วย 3 การหาผลหารโดยวิธีหารสั้น ใช้วิธีคิดเช่นเดียวกับการหารยาว จะได้เป็น 2,059 เศษ 1 6,178 หารด้วย 3 ได้ 2,059 เศษ 1 ตรวจคำตอบ ในวงเล็บ 2,059 เป็นผลหารนะครับ คูณตัวหารคือ 3 บวกตัวเศษคือ 1 จะได้เท่ากับ 6,178 ซึ่งเป็นตัวตั้ง การตรวจคำตอบการหารมีเศษ ให้คูณผลหารกับตัวหารแล้วบวกกับเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งนะครับ นักเรียนครับ การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก ทำได้โดยการหารทีละหลักเริ่ม
นักเรียนฟังวิดีโอจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำหน้า 66 ถึงหน้า 68 นะคะ นักเรียน ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย